เจ้าพระยาบดินทร์เดชาผู้สามารถ ใจองอาจแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ รองเบื้องบาทพระนั่งเกล้า เจ้าพระไทย ผู้บารมีทรงชัย องค์ราชา นามบดินทร์เดชาจึงปรากฏ เกียรติยศเกินวจีที่เสกสรร เกียรติคุณจานจดงดงามพรัน ด้วยชีวันขอสักกาบูชาเอ่ย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ตัวผมเองเนี่ยพาคุณผู้ชมมายืนอยู่ที่โรงเรียนบดินทรเดชา สิงห์ สิงหเสนีครับก็แน่นอนครับว่าทุกวันที่ 24 มิถุนายนของทุกปีเนี่ยถือว่าเป็นวันสดุดีวีรกรรมของเจ้าพระยาบดินทรเดชา สิงห์ สิงหเสนีครับก็ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศเนี่ยเป็นไปอย่างอบอุ่นเลยบรรยากาศข้างในเนี่ยจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับ เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน ปี 2392 เจ้าพระยาบดินทรเดชา สิงห์ สิงหเสนีขุนนางผู้จงรักภักดีต่อแผ่นดินได้ถึงแก่อสัญกรรมทิ้งไว้เพียงคุณงามความดีให้คนรุ่นหลังได้ยกย่อง นอกจากนี้ก่อนท่านจะจากไปท่านยังบริจาคที่ดินส่วนตัวให้ทางภาครัฐและนำไปใช้ในกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อแผ่นดิน จนกระทั่งอีก 122 ปีต่อมาที่ดินเหล่านั้นถูกทางภาครัฐนำไปสร้างโรงเรียนที่มีชื่อว่าบดินทรเดชา สิงห์ สิงหเสนีตามชื่อของตัวท่านเจ้าพระยาเอง วันที่ 24 มิถุนายนของทุกปีทางโรงเรียนจึงถือให้เป็นวันคล้ายวันอสัญกรรมของท่านเจ้าพระยาเพื่อเป็นเกียรติให้ในคุณงามความดีของท่านโดยในปีนี้ครับทางโรงเรียนบดินทรเดชา สิงห์ สิงหเสนีก็ได้จัดงานวันสดุดีวีรกรรมของเจ้าพระยาบดินทรเดชา สิงห์ สิงหเสนีขึ้นอีกครั้งทั้งนี้เพื่อกราบสักการะดวงวิญญาณรวมถึงรำลึกถึงคุณงามความดีที่ท่านได้สร้างเอาไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิต สำหรับกิจกรรมในปีนี้ก็เริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นพิธีวางพวงมาลาสักการะเจ้าพระยาบดินทรเดชา สิงห์ สิงหเสนีโดยมีนายการุณสกุลประดิษฐ์เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยดร.กล้าศักดิ์จิตสงวนผู้อำนวยการโรงเรียนและนายวรวิทย์หงวนสิรินายกสมาคมผู้ปกครองและครูของโรงเรียนเข้าร่วมงานที่ลานอนุสาวรีย์เจ้าพระยาบดินทรเดชา สิงห์ สิงหเสนีซึ่งพิธีวางพวงมาลานั้นจะเป็นการนำเอาพวงมาลาของเหล่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในโรงเรียนมาวางเรียงกันตามลำดับ หลังจากนั้นจึงเป็นการแสดงจากนักเรียน2ชุดได้แก่การลำเบิกโรงชุดฉุยฉายกิ่งไม้เงินทองต่อด้วยงานแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ชุดหนุมานจับนางสุพรรณมัจฉา
ก็บรรยากาศวันนี้ผมถือว่าอบอุ่นนะครับถึงแม้ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องสภาพดินฟ้าอากาศบ้างนะครับแต่ผมถือว่าชาวบดินทร์ทุกคนเองก็มีความ ระลึกถึงพระคุณของท่านอยู่นั้นก็บรรยากาศก็เป็นไปอย่างกัลยาณมิตรในครอบครัวของชาวบดินทร์เดชาครับ พิเศษปีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าบังเอิญเป็นปีที่ครบ 45 ปีของการสถาปนาโรงเรียนบดินทร์เดชานะครับเพราะนั้นเราก็จัดงานให้ยิ่งใหญ่นะครับก็ให้ชาวบดินทร์ทุกคนที่เป็นศิษย์เก่าที่จบสำเร็จการศึกษาไปแล้วเนี่ยได้กลับมาสถาบันนะเพื่อมาเยี่ยมมากราบครูบาอาจารย์ในโอกาสที่ครบรอบ 45 ปีบดินทร์ปีนี้ด้วยครับ
ก่อนจะปิดท้ายกิจกรรมในช่วงเช้าด้วยการแข่งขันฟุตบอล 7 คน ต่อต้านยาเสพติดสดุดีวีรกรรมเจ้าพระยาบดินทรเดชา สิงห์ สิงหเสนี ซึ่งปรากฏว่าทีมโรงเรียนบดินทรเดชา สิงห์ สิงหเสนีสมุทรปราการก็คว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จครับ
อยากจะฝาก อวยพรความสุขเจริญความสุขสวัสดีกับ น้องๆหรือศิษย์ ทั้งหลายฮะก็ให้มีความสุขตลอดไปในโอกาสครบรอบ 45 ปีของโรงเรียน
เข้าสู่กิจกรรมในช่วงบ่ายที่สนามกีฬาโรงเรียนบดินทรเดชา สิงห์ สิงหเสนี มีการแข่งขันฟุตบอลคู่พิเศษถึง 2 คู่ โดยคู่แรกก็เป็นการพบกันระหว่างทีมอาวุโสชาย ที่นำทีมโดยดร.กล้าศักดิ์จิตสงวน ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายวรวิทย์หงวนศิริ นายกสมาคมผู้ปกครองและครูของโรงเรียน ลงสนามในชุดสีเหลือง พบกับทีมครูหญิง ผู้ปกครองหญิง และดาราหญิง ที่มีนักแสดงดังลงอย่างคับคั่งครับ อาทิหญิงอภิสรารักชาตินุ่นพัชรมนดินทปา และฟอร์จูนกนกการจุนทองในชุดสีชมพู ปรากฏว่าทั้งคู่ก็สู้กันได้อย่างสูสีครับ จบเกมเสมอกันไปด้วยสกอร์มิตรภาพครับ 2-2
วันนี้นะคะพวกเราก็เป็นตัวแทนนักแสดงนะคะมาร่วมกิจกรรมนะคะครบรอบ 45 ปีนะคะโรงเรียนบดินทร์เดชานะคะวันนี้ก็ได้มาลงเตะบอลนะคะก็รู้สึกตื่นเต้นใช่ไหม
เรียกว่ากระชับมิตรมากๆเลย
วันนี้เรียกว่า
ดูสภาพของพวกเรา
สนามแฉะมากสงสัยว่าจะได้เปื้อนนะคะเพราะว่าเตะกับทีมอาวุโสด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
ขณะที่คู่ครับเป็นการพบกันระหว่างทีม VIP บดินทรเดชาชาย ที่มีศิษย์เก่าและคณาจารย์ของโรงเรียน ลงสนามในชุดสีฟ้า พบกับทีมดาราชายที่นำโดยดร.ธัญญาภูวิจิตรหรือคุณเป็ดเชิญยิ้ม ดาราตลกชื่อดัง กรรมการผู้จัดการบริษัทคอมเมดี้เวิลด์จำกัด ดร.องอาจก่อสินค้า อดีตเลขาธิการสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย และดร.โสภิตพาโนมัย รองอธิการบดีม.ศรีปทุมในชุดสีส้ม ปรากฏว่าทีมดาราชายก็มีทีมเวิร์กที่ดีกว่าครับ เอาชนะไปได้ในที่สุด
มาปีแล้วครบรอบ 45 ปีของโรงเรียนบดินทร์เดชา กิจกรรมเหล่านี้เนี่ยผมได้ มาร่วมหลาย ๆ ครั้งแล้วนะครับเป็นจะร่วมเป็น 10 ครั้งก็ว่าได้มั้งนะฮะวันนี้เป็นกิจกรรมของรวมๆของเราศิลปินดารานักแสดงมาร่วม แสดงความยินดีกับ บดินทร์เดชาครบรอบ 45 ปี สักนิดนึงมีความรู้สึกไงที่มีโอกาสได้มางานบดินทร์เดชาวันนี้
อยากให้ตัดสนาม ตัดหญ้าที่สนามลง
ครับเรียนนะครับตัดหญ้าที่สนามนะครับอธิการบดีหรือ อาจารย์ใหญ่ช่วยตัดหน้าสนามดาวอยากได้อะไรอีกบอกลูกบอก
อยากให้มีรถกอล์ฟในสนามครับ
ให้มีรถกอล์ฟในสนามนะครับเพราะว่าสนามนี้เผื่อจะมีการตีกอล์ฟการแข่งขันกอล์ฟนะครับนี่คือคำขอร้องจากคุณดาวคำมินดาวคำมินมีอะไรจะพูดอีกเชิญ
ก็ อยากให้ ทำหลังคา
ทำหลังคาสนาม
ครับผมแต่ว่า
ครับผมเพราะกลัวเลยกลัวฝนเหรอ
ฝนตกครับ
กลัวฝนตกใช่ไหมครับหลังคาสนามควรจะมีนะครับควรจะมีนะครับแต่หญ้าไม่เป็นไรใช่ไหมสนามขรุขระแบบนี้ไม่เป็นไรใช่ไหม
ครับผม ไม่ แล้วแต่
แล้วแต่นะแล้วแต่สนามแล้วแต่สนามมันจะขรุขระสกปรกแบบไหนหรือว่าสนามไม่เรียบยังไงช่างมันไม่เป็นไรแต่ต้องมีหลังคา
ครับผมแล้วก็
แล้วต้องมีรถกอล์ฟ
แล้วก็หน้าประตูอยากให้เทกันลื่นด้วยครับ
ครับหน้าประตูเทกันลื่นนะครับไม่งั้นมันจะลื่นนะครับมันเหยียบแล้วมันลื่นนะครับ ท่านผอ.รับทราบด้วยนะครับนี่มึงอะไรของมึงเนี่ยดาว เขาให้แสดงความยินดี 45 ปีกับร่วมของกับบดินทร์เดชา
อ๋อครับ
ครับผม
45 ปีที่ผ่านมาก็อยากให้ อย่างที่ขอเป็นจริงนะครับ
เป็นจริงนะครับขอสนาม
ครับ
โอเคครับขอบคุณมากขอบคุณคุณดาวใครช่วยพาคุณดาวออกไปข้างนอกหน่อยได้ไหมก่อนที่คุณจะถีบคุณดาวออกไปนะครับผมขอบคุณมากในกิจกรรมทุกปีทุกปีที่เรามาเหล่าศิลปินดารานักแสดงจะมาร่วมกิจกรรมเหล่านี้ก็สร้างความสุขความสนุกหรรษานะครับกับโรงเรียนของบดินทร์เดชาทุกๆปีครับขอบคุณฮะ
สวัสดีครับพวกเรา The Comedian นะครับผม
ครับผม
วันนี้ก็รู้สึกแบบสนุกมากเลย
ถูกต้องครับผมวันนี้เป็นวันครบรอบด้วยพี่
45 ปีของบดินทร์เดชาครับผม
ถูกต้องครับ
ก็มี กิจกรรมบอล VIP กับบอลดารา
ฟุตบอลดารา
สนุกสนานนี่คุณลูกตั้มมงเข้าด้วย
มงเข้าเหรออยากถามตัวถึงเหรอ
อ๋อสูงกว่าหมาหน่อย ไม่ได้มงธรรมดาม
งอะไร
มงตุ้มมงตุ้มมงตุ้ม
พอแล้ว
ไม่กล้าตบลุงพี่
โอเคสุดยอดเล่นบอลเก่งมากฮะ
ครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับวันที่ 24 มิถุนายนปีหน้า
ปีหน้า
เราจะมาจัดกันอีก
กิจกรรมอย่างนี้ดีๆอย่างนี้ทุกๆปีเลย
ถูกต้องครับผมปีนี้ก็จะมีกิจกรรมมากมายและปีหน้าก็ไม่แพ้กันแน่นอน
ปีหน้านี่ยิ่งใหญ่กว่าปีนี้อีก โอเคน้องๆที่นี่น่ารักด้วยนะ
ถูกต้องครับผม
แต่ละคนน่ารักกันมากสนุกสนานมากมายครับผมวันนี้
ใช่ครับผม
คุณผู้ชมครับก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับกิจกรรมดีๆที่โรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์ สิงหเสนีครับก็ต้องบอกในวันนี้เนี่ยบรรยากาศนอกจากสนุกสนานแล้วเนี่ยยังเป็นไปด้วยความอบอุ่นด้วยครับอย่าลืมครับคุณผู้ชมครับปีต่อไป 24 มิถุนากลับมาจัดอีกครั้งแน่นอนครับการัญญภาพณเดชสมบัติศิริถ่ายภาพเศรษฐวัฒน์ไหลเพิ่มพูนรายงาน